ชายหนุ่มทาสีทั้งตัวแซงเป็นรูปปั้นหอนิทรรศการยืนตรงนั้นอย่างนิ่งๆ เป้าหมายของเขาก็คือเพชรชั้นยอดที่มีค่าเหลือล้นเม็ดตรงหน้านั้น แต่รอบๆเวทีที่แสดงสินค้ามียามถือปืนกลุ่มใหญ่คิดอยากจะขโมย ขณะถูกคนจับจ้องมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ชายหนุ่มได้เตรียมอาวุธไว้นานแล้ว นั่นก็คือรถคันดำที่ควบคุมทางไกล เห็นแค่รถคันนั้นขับตามกระเบื้องสีดำไปอย่างบ้าคลั่ง และในหน้าจอกล้องวงจรปิดไม่เห็นเงาร่างที่เย่อหยิ่งของมันเลย หลังจากนั้นภายใต้การควบคุมของชายหนุ่มเลี้ยวอย่างเท่ขับไปข้างหน้าอย่างห้าวหาญตรงไปยังเพชรชั้นยอด คิดไม่ถึงว่าจะถูกรองเท้าหนังที่น่ารังเกียจบังทางไว้แล้ว ชายหนุ่มเห็นเช่นนี้รีบเบรกรถทันที โชคดีที่ชายผู้นั้นไม่ได้ก้มหน้า หลังจากแก้วิกฤตขับรถไปข้างหน้าต่อ ข้ามผ่านรั้วป้องกันอย่างสบายอย่างสบายมาถึงด้านล่างของแท่นจัดแสดงเพชร ไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มเลยโหมดแปลงร่างใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ของโครงสร้างแท่นไต่ขึ้นด้านบนทันที อย่ามองวันรถคันนี้ไม่ใหญ่ แต่กลับว่ามีมือจับที่ยาวมาก ขณะที่จับได้เป้าหมาย ชายหนุ่มยังไม่ลืมวางเครื่องฉาย 3D ความละเอียดสูงบนมือรูปปั้น ขโมยเพชรเม็ดนั้นใต้จมูกยาม ไปได้สบายๆเพชรราชินีที่มีมูลค่า 500 ล้าน ทางตำรวจได้รับข่าวคราวก่อน ว่ามีคนจะขโมยสร้อยราชินีที่อยู่ตรงหน้าเส้นนี้ ผลลัพธ์พวกเขาควบคุมอย่างเข้มงวด รอมาทั้งเช้าก็ไม่พบเหตุการณ์ผิดปกติใดๆ และตอนที่คุยเล่นกับผู้จัดการจู่ๆกัปตันก็ตระหนักถึงเพชรที่ฝังบนสร้อยคอราชินีแต่เดิมต่างหากที่เป็นเป้าหมายของเสี่ยวทวยอ ดังนั้นจึงรีบขับรถไปยังสถานที่จัดงานอีกแห่ง เสี่ยวทวยอปลอมตัวเตรียมหลบหนี คิดไม่ถึงว่าจะชนเข้ากับตำรวจโดยบังเอิญ กัปตันได้ยินลูกน้องพูดคุยกับพนักงานเก็บขยะรีบให้เขาหันหลังกลับรั้งพนักงานเก็บขยะนั้นไว้ เดิมทีเพื่อที่จะจับเสี่ยวทวยอกัปตันออกคำสั่งห้าม พนักงานเก็บขยะมาทำงานนานแล้ว พนักงานเก็บขยะตรงหน้าเขามีความเป็นไปได้มากว่าจะเป็นขโมย ลูกน้องถึงได้ตอบสนองกลับมา พบว่าเสี่ยวทวยอแซงเป็นหูหนวกไม่ได้ยิน ลูกน้องรีบหยิบปืนออกมา ในที่สุดเสี่ยวทวยอก็หยุดเดิน ยืนอยู่ที่ฝาท่อพอดี ลูกน้องบอกว่าขอตรวจดูเอกสาร เสี่ยวทวยอฉวยโอกาสกดสวิตช์ใต้เท้าของเขามียาน้ำสีฟ้าไหลออกมาสองข้าง คิดไม่ถึงว่าแผ่นหลังของเอกสารเป็นรอยตราขโมย ที่เสี่ยวทวยอจงใจหลงเหลือไว้ทุกครั้งที่ก่อคดี รอลูกน้องพบเจอมันก็สายไปแล้วฝาท่อถูกยาน้ำกัดกร่อน เสี่ยวทวยอหนีต่อหน้าต่อตาเขาอย่างราบรื่น เหลือเพียงลูกน้องที่มึนงงมึนงงอยู่กับที่ต่อไป แต่แค่500 ล้าน เสี่ยวทวยอใช้ไม่พอเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นเขาจึงจับจ้อง กระบี่วิเศษโบราณที่มีมูลค่าพันล้าน เธอกระโดดจากความสูง 600 เมตรลงมาเพียงเพื่อขโมยกระบี่วิเศษที่มีค่าเหลือล้นเล่มนี้ เธอเพิ่งเตรียมจะลงมือ ในเวลานี้จู่ๆมีเหรียญสองเหรียญกลิ้งมาบนพื้น คิดไม่ถึงมีคนลงมือก่อนเธอหนึ่งก้าวและคนคนนี้ก็คือเสี่ยวพอวยอขโมยชั้นยอด เสี่ยวพอวยอแนะนำเธออย่าบุ่มบาม ที่แท้รอบๆกระบี่วิเศษนี้ ติดตั้งรังสีอินฟราเรด เมื่อสัมผัสก็จะดึงดูดละวารักขามาทันที หยิบกระบี่วิเศษออกมา ก็จะกระตุ้นปืนแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทำให้เวียนศีรษะที่ด้านหลัง และตอนที่หญิงสาวคิดจะยอมแพ้ จู่ๆเสี่ยวพอวยอใช้เหรียญเหรียญหนึ่ง กระตุ้นเครื่องเตือนอินฟราเรดและวารักขาที่เตรียมความพร้อม ล้อมทั้งสองคนไว้ทันที หญิงสาวไม่พูดมาก คว้ากระบี่วิเศษเลย กระตุ้นปืนแม่เหล็กไฟฟ้า อารักขารอบนอกที่โดนเวียนศีรษะล้มลงกับพื้นทันที หญิงสาวทิ้งสัญลักษณ์ขโมย และก็ลอยหนีไป ที่แท้เธอก็คือแฟนพันธุ์แท้ของเสี่ยวพวยอ หญิงสาวพากระบี่วิเศษมาหลบซ่อน แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจหญิงจับได้พอดี ในสถานการณ์คับขัน เสี่ยวพวยอพิชิตแรงถ่วง กระโดดขึ้นมายังหอประตูเมืองที่สูง 600 เมตร แต่ตำรวจหญิงลอยออกไป หลังจากนั้นลงมือโดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เริ่มใช้โหมดดึงดูดแฟนคลับ รอจนกัปตันมาถึง เสี่ยวพวยออุ้มหญิงสาว จากไปอย่างเก๋ๆแล้ว หลังจากที่ลงสู่พื้นอย่างมั่นคง เสี่ยวพวยอถึงพบว่าหญิงสาวเป็นผู้หญิงที่สวยมาก เสี่ยวเนยอยักษ์คิดอยากจะไล่ตามเสี่ยวพวยอ กลายเป็นขโมยสาวชั้นยอด เพราะงั้นถึงก่อคดีไปทั่ว และทิ้งรอยตราเฉพาะของเสี่ยวพวยอไว้ อยากล่อเขาออกมา อยากเป็นคู่หูของหัวขโมย ก็ต้องผ่านการทดสอบด่านแรกคือต้องแย่งบาสจากเสี่ยวพวยอให้ได้ แต่ไม่อาจเดาทางของเสี่ยวพวยอได้เลย เสี่ยวเนยอยักษ์สัมผัสบาสไม่ได้เลยด่านนี้ทดสอบความอดทนและความนิ่ง ฝึกซ้อมอยู่หลายวัน สุดท้ายเสี่ยวเนยอยักษ์แย่งบาสได้แล้วด่านที่สองทั้งคู่กระโดดลงหน้าผาทดสอบความไว้ใจกัน แม้เสี่ยวเนยอยักษ์จะอึ้งแต่ก็ยังต้องกระโดดลงไป เสี่ยวพวยอผู้มีฝีมือเหนือชั้น ระหว่างที่ลงมายังไม่ลืมที่จะโพสท่าจนกระทั่งวินาทีสุดท้าย ถึงจะใช้เชือกนิรภัยให้เสี่ยวเนยอยักษ์ความรู้ใจของทั้งคู่ไม่เพียงแค่มีมากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่ความรักก็ดีขึ้นด้วย แต่ในปฏิบัติการครั้งหนึ่ง เขาบังเอิญพบว่าเสี่ยวเนยอยักษ์เป็นสายลับตำรวจที่แปลกคือครั้งก่อนปฏิบัติการขนาดเล็ก ทางตำรวจไม่ได้ลงมือ เห็นว่าทั้งสองกำลังจะปฏิบัติการแผนการโจรกรรมครั้งใหญ่ ก่อนหน้านั้นเขาต้องหาจุดยืนที่แท้จริงของเสี่ยวเนยอยักษ์เขาใส่กระสุนนัดหนึ่งในปืน เล่นเกมเดิมพันชีวิตกับอีกฝ่าย แต่เสี่ยวเนยอยักษ์รักเขามาก ทนยิงไม่ได้ เสี่ยวพวยอไม่พูดไม่จา ก็ยิงนัดแรกออกมา อย่างดีที่นัดนี้ไม่มีกระสุน ขณะที่เขาข่มขู่ เสี่ยวเนยอยักษ์เหนี่ยวไกอย่างตื่นตระหนก ผลคือนัดที่สองไม่มีเสียง เขาแน่ใจว่าเสี่ยวเนยอยักษ์เป็นสายลับที่ตำรวจส่งมา ทุกครั้งที่ยิงปืนก็เด็ดขาดมาก จากนั้นก็ช่วยเสี่ยวเนยอยักษ์เหนี่ยวไกนัดที่ 4 เสี่ยวเนยอยักษ์ยอมรับว่าตนคือสายลับ และเสี่ยวทวยอคือจอมโจรมหาสมุทรสองคนที่รักกันอย่างลึกซึ้งในวันนี้ มีแค่หนึ่งคนที่รอด นัดสุดท้าย เธอไม่เล็งใส่เสี่ยวทวยอ แต่เล็งใส่ตัวเองเหนี่ยวไกไม่คิดว่านัดที่ 6 ก็ไม่มีกระสุน ที่แท้ปืนนี้ไม่มีกระสุนเลย เสี่ยวทวยอตัดสินใจไม่ได้ ว่าเธออยู่ฝั่งไหนกันแน่ ถึงได้คิดแผนงงๆนี่ มองครั้งเดียวก็เข้าใจหมด สุดท้ายเสี่ยวเนยอยักษ์ตัดสินใจ ทิ้งตัวตน สายลับ ไปทุกที่ที่เสี่ยวทวยอไป พวกเขาต้องการช่วยกัน โจรกรรม เหรียญทองงานฝีมือ มูลค่า 250,000 ล้าน ทั้งสองปลอมตัวเป็นซานตาคลอสเพื่อเข้าไปข้างใน แล้วโยนของขวัญคริสต์มาสลงบนพื้น ข้างในมีตัวน้อยน่ารัก ที่แม้แต่เด็กก็ยังกลัว เหล่าเด็กน้อย ตกใจทันที ตกใจหนีหัวซุกหัวซุน ทั้งคู่อาศัยช่วงชุลมุนขโมยทอง หลังจากตำรวจรู้ ส่งคนปิดทางสถานที่ แต่พวกเขาพุ่งเป้าที่ผู้ใหญ่ เพิกเฉยกับเด็กน้อยที่วิ่งหนีไปทั่ว ทั้งสองปลอมตัวเป็นเด็กอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป จู่ๆหัวหน้ารู้สึกว่ามันไม่ปกติรีบขี่รถลูกน้องตามไป เสี่ยวทวยอเห็นจึงยิงปืนให้รถพ่วงขยับ เป็นสิ่งกีดขวางบนถนน อย่างดีที่หัวหน้าเบรกรถสุดกำลังจนเบรกมือพัง และเอาชีวิตรอดมาได้ ไล่ล่าเสี่ยวทวยอต่อไปอย่างบ้าคลั่ง เขาให้เสี่ยวเนยอยักษ์ขับรถคนรับผิดชอบ ยิงปืนสกัดด้านหลัง ไม่คิดว่าหัวหน้ากับลูกน้อง เป็นคนที่โหด ใช้เท้าเบรกรถ เกิดสะเก็ดไฟตลอดทาง และต้องหลบกระสุนอีก เสี่ยวทวยอหันกลับมายิงให้รถให้หลีกทาง พุ่งออกมาจากแผ่นลาดเอียง ก่อนไปเสี่ยวเนยอยักษ์ยังไม่ลืม ที่จะทิ้งระเบิดมือทำลายเฮลิคอปเตอร์ที่ล้อมจับทั้งคู่ออกมาอย่างสง่าท่ามกลางเสียงระเบิด คิดไม่ถึงว่าหัวหน้าพาลูกน้องออกมาด้วย พวกเขาจึงต้องแยกคนละทาง เสี่ยวทวยอย้อนกลับชนลูกกรงและกระโดดหน้าผาที่แท้เขาเตรียมร่มชูชีพไว้นานแล้ว หัวหน้าไม่พูดไม่จา กระโดดตามลงไปกอดตัวเสี่ยวทวยอได้พอดี ทั้งสองลงมาต่อสู้กัน ไม่คิดว่าลูกน้องจับเสี่ยวเนยอยักษ์ได้ ขณะที่เสี่ยวทวยอกำลังตะลึง เสี่ยวเนยอยักษ์ยิงปืน3 นัดอย่างเด็ดเดี่ยว จนเสี่ยวทวยอตาย หัวหน้าจึงตระหนักได้ เสี่ยวเนยอยักษ์ไม่ใช่กบฏยังเป็นสายลับของพวกเขา จึงตัดสินใจปล่อยเธอไป ตอนจบของหนัง เสี่ยวเนยอยักษ์ไปเมืองนอก และเปิดร้านอาหารเล็กๆ และพ่อครัวก็คือเสี่ยวทวยอที่แท้ทั้งหมดนี้ทั้งคู่วางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว เป้าหมายเพื่อให้สามารถใช้ชีวิตเกษียณอยู่เงียบๆนำเงิน 250,000 ล้าน ใช้ชีวิต